อ่ะสวัสดีนะท่านผู้ชมนะก็ เราก็จะมา โอ้โอ้โอ้
แมวมีความสุขไง
โอ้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 อะไรล่ะนะโอ้โอ้โอ้โดดเล่นใหญ่เลยเฮ้ยโอ้โหโหเล่นกับอะไร เล่นกับเกียงใบโพ โอ้
เล่นกับนมนะเล่นกับนมนะ
อะ ทุกท่านใครที่ คิดว่าแมวไปไหนไม่เห็นเลยนะนี่นะยังอยู่นะทุกท่านแต่ว่า ผมไม่ค่อยได้ถ่ายเฉยๆผมมัวแต่ทำงานทำการอยู่ไม่ค่อยได้ถ่ายนะทุกท่านก็เลย มันก็เลยอาจจะไม่เห็นนะทุกท่าน โอเค เดี๋ยวเราจะ มีข่าวดีมาถึงน้องแมวอีกครั้งหนึ่งนะทุกท่าน มาลุงเลื่อนเราเรียนเชิญมาตรงนี้เลย
ในละถ้วยมันอยู่ในแมวอ่ะ
เออ เรียนเชิญลุงเลื่อนมาเลย เออ
เลี้ยงแมวลุงเลื่อนนะ
นี่นะทุกท่านเราก็จะมี milk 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 this one milk
ครับผม
อ่ามอบให้ลุงเลื่อนเอาไว้เลี้ยงน้องแมวนมจืดนะท่าน
ครับผม
เอฟ ซี คอมเมนต์มาเยอะอยู่ว่ามันต้องเป็นนมแพะ ซึ่งจริงๆอ่ะ อันนมแพะเนี่ยเรายังหาซื้อไม่ได้ เพราะฉะนั้นเอาไปทางชีวิตมันไปก่อน มันบ่ตายพี่น้องนะกินนมอันนี้ก็ได้มันก็
เออบ่ได้มันแข็งๆอยู่
เรื่องมาจากไหน
เออมันมันมันกินได้อยู่นะ แต่ จะเอาให้มันถูกจริงๆ ก็จะเป็นนมแพะตามที่ เอฟ ซี คอมเมนต์นั่นแหละ ซึ่งผมยังไม่ได้มีโอกาสไปกุสุมาน
อืม
เดี๋ยวไปกุสุมานเดี๋ยวจะแวะร้านที่เป็นคลินิกสัตว์ เขาน่าจะมีขายพวกอาหารหมาอาหารแมว
แม่นะ
อ่า เดี๋ยวจะไปซื้ออันนี้ เอาไปกินก่อน ผู้ใหญ่ใจดีมอบให้ทั้งหมดสามร้อยบาทให้ไปซื้ออาหารแมวผมซื้อ อ่า หมดไปหกสิบบาทแล้ว
ครับผม
ก็จะเหลือเท่าไหร่
สองร้อยสี่สิบ
ฮะสามพันสี่สิบ
สามร้อย สองร้อยสี่สิบถูกป่ะ
อ๋อเหลือสองร้อยสี่สิบอ๋อ
เวลามันคือ
หยอกหยอกหยอก อืม อ่ะมอบให้เลยเด้อ
สามร้อย ครับครับครับ
เอาไว้เลี้ยงแมวเด้อ
ครับผม
ให้มันกินได้ เจ้าอย่ากินได้
เออผมบอกโอ้ผมกินมาได้ละมัน
เออ เจ้าบ่ใหญ่แล้วได้เจ้านะ
นมโอ้โห
เรากินกาแฟเราอะนะ
เออ อ๋อกาแฟละกินอยู่เนาะ
กินกัน
เออกินกาแฟ
กินกินอยู่ไป น้ำแมวมัน
เออ เอาแมวกะ
กาแฟแล้วผมยากไปครับ
เบิ่งมันเล่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ยมัน
ไปตั้งแต่เจ้านมสังไงเลยก็ร้องปึ้งเลย
ฮะ
ตั้งแต่เจ้านมสังไงที่ผม
เอาพูดเป็นภาษากลาง พูด
ตั้งแต่กินนมมันนั่นเลยเต้นดะเต้นดองเลยเลยมันนั่นนะ
แต่จะกินนมป่ะ
ตั้งแต่กินนมวันนั้น
ครับผม
แมวก็ดีดเลย
กระดิกกระดองแบบนี้นะผมว่า
อ๋อมันดีดแบบนี้เลย
มันเต้นดีดองแบบนี้เลย
ดีใจโอเค
อ๋อ วันนั้นมันกินนมจืดมันก็เลยดีด
ครับผม
โอ้ มันได้ มันได้นมกล่องนี่เอง มันเลยดีด
เออนมฟังนี่
โอ้ คนกินมันสิบดีดมั้งนี่
ไม่จักแล้วไปทำ
โอ
บริก็ไป
้ ลุงเลื่อนเผยนะท่านสาเหตุที่แมวมันดีดแบบนี้เป็นเพราะว่ามันกินนมกล่อง
เออมันดีมันดองเลยมันสมบูรณ์หรือเปล่านี่เลย
เออ มันสมบูรณ์เนาะ
แต่กี้มันไม่ได้สมบูรณ์แต่กี้
เออ
มันห้องเอลเอลเอลตลอดเวลาเลยนะ
เออ
ลึกเลยลำคาญเนี่ย
มาถึงเออ
เอวเอวลึกเลย
มันห้องตลอดเลยนะ
เออว่าเปลี่ยนดิ
มัน
จีเจอ
โอ้แม่มาตายสมันออกห้องแม่คนไปนั่งได้กันไหน
แม่งก็ตึกไปดีจังไง เอ อ
อ๋อ
ทำ
เออ
อ่ะลุงเลื่อนเผยนะสาเหตุที่มันร้องแง้วแง้วเพราะว่ามันหิว
พุทธะ มันหิว
แล้วก็คิดถึงแม่มันด้วย ตอนนี้มันน่าจะลืมแล้วล่ะ
ลืมเลยแหละตอนนี้
อ่ามันน่าจะลืมแล้วว่าแม่มัน
ทำก็ตายมองไปอันก็คิดที่ไหน
อืม
บ่แม่มันตายแล้วผมฟังอยู่หั่นมื้อนั้นหั่นนะ
อ่า
ผมฟังไปครับ
ทำก็คิดไปมองไปอันตายไปก็เลยที่ไหน
ได้ยินแม่อีนักว่าว่าแมวเจ้าตายเลยได้
อ่า
ลุงเอ้ยว่า
เออ
อยู่ใช่แล้วไปอยู่นี่นะไป
อ่า
สม
แมว
นี่แห
ว่า
ตายแล้วพี่น้องแมวแม่แม่ของมันเนี่ยตายแล้ว
ละว่า แม่แม่ของมันตายแล้ว
เออแล้วที่นี่
มันอยู่น้ำยายมันบัดนี้
ห้องกลางหันเนาะ
แล้วแม่
ห้องแมวแมวแล้วก็รู้จักว่าแม่มันตายปะเลย
เออ
เออ
เออบัดบัดที่นี่แมวตัวนี้มันอยู่น้ำยายมันได้ไหมนี่
อยู่น้ำยายมันนะ
มันมียายได้นี่ได
มีแหละไปทำเพราะว่า
เอออันยายมันโตโตโตที่มันกินนมน่ะคือยายมัน
แม่ดำมันเลย เออยายมัน
อืม
มันนอนกับยายมันน่ะกูมึง
เออมันนอนกับยายมัน
ครับ
อ๋อมันก็คิดว่าเอาเอายายเนี่ยเป็นแม่เลยเนาะ
เอายายเอายายเป็นแม่เลย
อ่าเพราะมันกินนมยายอยู่ว่ะ เออ
แต่เจ้าพ่อนอนได้คู่คืนนี่ได้
ลุง อ๋อว่าซื้อซะยายก็เห็นว่าหลานอยู่ผู้เดียวก็มาไม่เลี้ยงหลาน
แต่
แม่แม่
คือกันกับคนเฮาคือ
เออ
คือกันกับคนเฮานี่แหละ
กัน
โอ
ใน้ที่ใครก็อยู่ยาย
แม่แม่ตัวดำหันเลยแม่เขาผู้ตายหัน
เออ
ตัวนี้เลยลูกหลานหลานละบัดนี้หลานของยาย
อันนี้คือหลานแมวนะพี่น้องเอ้ย
แม่
เออเมื่ออ่านเห็นที่มันย่องมาลอยอาหารผมนะคือยายของตัวนี้นะฮะ
หลาน ยายของตัวนี้เนี่ย
อืมแม่มันตายยายก็เลยเลี้ยงหลานต่อ
หลานเจ้า
นะฮะแต่ว่าคนเรา
เอวสมัน
คนเรานี่อันแม่พ่อแม่ยังอยู่ก็ยังเลี้ยงบ่หลานนะ
สมันเอวพวกบูจัก
เลี้ยงเลยไปทาง
เออ
ว่าแม่มันตายปะเลย
เอานี่เด้เราก็ยังเลี้ยงหลานพ่อแม่เราก็ยัง
เออ เจ้าเดี๋ยวเลี้ยงหลานจะบอก
เลี้ยงหลานนะเรา
เลี้ยงนะ
พ่อแม่ก็ยังอยู่
ยังอยู่
เออ
พ่อแม่ทำงาน
วันแรกก็ทำงานพ่อแม่ก็เลี้ยงร้าน
พ่อแม่ เออ
ทำงาน
คือคือแมวหั่นแหละ
เลี้ยงหลานคือไอ้ไอ้เจ้านี่คือแมวเลยบ่เดี๋ยวนี้
เออ
โอ้โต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 
เออ หักล้าน
คือไม่เอา
ก็ไม่ได้กินนมคือแมว
ฮะ อ่าหลานบ่ได้กินนมคือแมวกินยังละบัดนี้
เออ กินนมแม่แต่ฮะล่ะ
กินนมแม่
เศร้าเศร้านมแม่แล้วก็ให้ไปแม่ไปเฮ็ดงาน
เออ
ไปแน่
โอ้แสดงว่าแมวเจ้ามีวาสนาอยู่สนะได้กินนมอยู่
ได้กินนมครับ
เออ
สองคืน
เออเอา โอ้เพิ่นสมพ่อเพิ่นดีดดองๆอยู่เนาะเพิ่นได้กินนมในตัวเนาะ โอ้ แมวมาสิมาพี่มึงดูนี่ นี่สิสวบไก่บ่นะฮะ โอ้ แมว แมว เป็นไดดีดบ่โตฮะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเช็คของก่อน ตัวผู้หรือตัวเมียนี่ อ้าวตัวเมียโอ้มันตอบได้ด้วยนะท่าน
จ้อยนี่นะพี่จ้อย
โอ้
เล่ เราเราทำเลขจัง
เออเบี้ยที่แล้วน้องเราทำเป็นว่าไงเลย
อืม
เออ
อันนี้นะทุกท่าน
จับกันว่าคือเบี้ยนี้แต่ว่าไอ้กับเรา
เออ
นี่นะ
เออแข็งแรงอยู่ที่ไหนเนี่ย
แข็งแรงดี
เออมันแข็งแรงเลยเนี่ย
เออ
แม่ได้กินนม
ได้กินนมแข็งแรงเอ้า
เออแข็งแรงเลยนะวางดีจอยมันมีเลยจอย
ยายกี้ก็เคยอยู่แล้วหรือไง
คือคือเชิงเลย
เออ
แค่นี้เหรอ
ในเลยอันจอยอยู่
อืม
เออ
น่าดีน่าดีน่าดีฮะเจ้าเป็นไผเจ้าแม่นผู้เลี้ยงคอยอยู่วันนี้ฮะแม่นบ่ฮะ
มันนั่นแหละ
เออ
มัน
เอาอวยพรให้ผู้ใหญ่ใจดีที่ซื้อนมแมวให้หน่อย
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มีความอุปการะต่อแมวผม ผม หวังว่าให้ ท่านมีสุขภาพแข็งแรง
อ่า
ตลอดไป ทำอะไรก็ให้ร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปขอขอบคุณสวัสดีครับ
อืม อ่า นี่นะผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ท่านก็จะ มีเซอร์ไพรส์มาให้ลุงเลื่อนอีกอยู่เรื่อยๆอยู่ นะครับแต่ยังไม่บอกนะแต่ว่าเซิร์ฟเซิร์ฟก็คือ อาหารแมวไปก่อนนมแมวไปก่อน จะมีเซอร์ไพรส์ตามหลังแน่นอน
นม นม นมเจ้าของนี่
เออ
บ่มีบ่มี
นมเจ้าของมีบ่
ดูนะมันดีดดองๆเลยนะทุกท่าน
เออมันแข็งแรงนะตั้งแต่กินยาคู
อันนี้ผมก็เห็นด้วยนะที่ เอฟ ซี คอมเมนต์บอกว่าถ้ากินนมอย่างอื่นแล้วมันจะทำให้แมวเนี่ยตายมันไม่ตายนะพี่น้องเพราะว่า แมวเนี่ยถ้ามันจะตายเนี่ยมันไปกิน ก้างปลาทูกินโน่นกินนี่กินนั่นมันก็คงจะตายกันหมดละ
ไป
เออ
แจกที่นั่นเลย
เห็น
เอ
ไหน
กินนมแล้วก็มี
อ
มีแจกที่นั่นเลย
เนื้อ ยา
นั่งอ่ะ
เออ
นะซื้อทื่นยังไงกี่บอกแต่ละตื่น
เออ โอ้แต่ก็เลยเว้ย เว้ยแจกที่นั่นเลยเห็นจีดวิวบ้านจีดเลย
แมวเนี่ย
นี่นะท่าน
อืมเว้ยอันน่ะ เราก็เคยเลยมันก็
อ่ะโอเคครับผมแมวก็ยังดีดดองๆอยู่นะ
เฮ้ยนะ
เออยังแข็งแรงดีอยู่นะหลังจากกินนมไปดีดใหญ่เลย
แข็งแรง
เออจาก
แข็งแรงเนี่ยแข็งแรง
วางดีจ้ะ
จากซึมซึมเศร้าๆดีดใหญ่เลย
ดีกันเปิดแล้ว
นะฮะ ผมว่านะไม่ต้องถึงนมแพะหรอกนมแพะเดี๋ยวไปดูก่อนถ้ามี
เล่นกันนี้เนี่ย
เออ นมแพะไม่มีเอานมวัวแทนไหมมีวัวเยอะอยู่แถวนี้
อันเป็นมีก่อนนั้น
เออ ไม่เรารีดเอาเลยหรือไม่ก็เอามีดเฉือนนมมันนอมมาหน่อยนึงให้น้องแมวกินเลย
ของตัวหันบอก ของยายหันบอกของยายแม็กนั่นบอก
<laughs> เออ เออเฉือนเอานมมันมาปิ้งกินไปยัง
อี
<laughs> เออ เอาโอเคครับทุกท่านนะเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มีความเมตตาต่อน้องแมวขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะผมฝากไว้ที่นี้สวัสดีครับ